Hotel Lock รุ่น จี แอล เก้าเก้าสองเก้า Paris มีให้เลือกด้วยกันถึง สอง สีค่ะ คือสี Silver Paris และ Gold Paris ค่ะ มาด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นโค้งมน เพื่อรองรับการทาบบัตรค่ะ ด้วยเทคโนโลยีการเคลือบเรซินที่ พี ซี บี Board เพื่อป้องกันกรดเกลือและความชื้น มาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ เหมาะกับทุกสภาพอากาศ สามารถติดตั้งได้กับวัสดุของทุกบานประตู ไม่ว่าจะเป็นบานไม้ บานประกอบ บาน ยู พี วี ซี บาน ยู เอช เอฟ หรือบานเหล็กค่ะ รองรับความหนาบานประตูที่ สามจุดห้า เซนขึ้นไป ใช้พลังงานจากถ่านอัลคาไลน์ขนาด สาม เอ สี่ ก้อน ใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือการทาบการ์ดเปิดประตูสูงสุดถึง สี่พัน ครั้งค่ะ ทาง Great Lock มีการรับประกันหลังการขายทั้งโซลูชันยาวนานถึง สอง ปี พร้อมมีทีมฝ่ายบริการหลังการขายเพื่อดูแลคุณ ทางช่องทางฮอตไลน์และ ไลน์ Official รวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับคุณลูกค้าโครงการ ทางบริษัทได้มีกรุ๊ปไลน์เพื่อคอยประสานงานรับเรื่องตลอดการรับประกัน
และนี่ก็เป็นการอัปเดตรุ่น Hotel Lock ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียด และสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ทางฝ่ายขาย หรือแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ